สวัสดีค่ะ อาจารย์ปุ๋มพิญญดาต่างศรีแชมป์สักคิ้วประเทศไทยและแชมป์สักปากระดับโลกค่ะ กว่าจะได้แชมป์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันต้องทุ่มเท ขยันฝึกฝน ต้องเหนื่อย ต้องผ่านความท้อใจเสียใจมาหลายอย่างกว่าจะได้แชมป์ การที่เราจะได้แชมป์เป็นแชมป์เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับรางวัลการันตีผลงานให้กับลูกค้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้นะคะ ว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับที่ร้านน่ะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ไม่เคยรู้ไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบมีรางวัลการันตี จะต้องเป็นแชมป์ พอเราได้ไปอยู่ในสนามแข่งแต่ละสนาม เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างประสบการณ์ แล้วก็เหมือนกับได้ไปเปิดโลกกว้าง ได้ไปเห็นว่าเอ้ย ในประเทศไทยเนี่ย มันมีช่างที่เก่งเยอะมากเลยนะคะ เมื่อเราไปแข่งแล้วพอเราได้แชมป์เนี่ย เราจะมีความภูมิใจแล้วเราก็มั่นใจว่ายังไงซะมันไม่ใช่เป็นแค่คำชมที่คนโน้นคนนี้คนนั้นชมว่าเราทำสวย แต่เราได้การันตีได้รับการยอมรับจากแชมป์ทั่วประเทศว่าเราเป็นที่หนึ่งได้ เราทำออกมาได้สวยจริงๆ ปัจจุบันเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ร้านจะอยู่ทางขึ้นไปบ้านผู้กูค่ะ จากสี่แยกราชภัฏเลี้ยวขึ้นมาทางขวามือ สักประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ค่ะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ บริการของทางร้านนะคะ ก็จะมีบริการสักคิ้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วลายเส้น hair stroke สักคิ้ว microblading หรือสักคิ้ว ombre ส่วนบริการสักตาก็จะมีสัก inner สักอายไลเนอร์ ส่วนสักปากก็จะเป็นสักปาก baby lip แก้ไขปากคล้ำ ลูกค้าท่านใดที่สนใจทางร้านจะมีการให้คำแนะนำก่อนที่ลูกค้าจะสัก ไม่ว่าจะเป็นออกแบบหรือวิเคราะห์ผิว เพื่อให้ลูกค้าได้ทำการตัดสินใจก่อน ร้านของเรามีมาตรฐานในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสักก็จะเป็นเครื่องมือรุ่นที่ทันสมัยที่สุด ราคาสูง และคุณภาพดีที่สุด ส่วนสีที่เราจะใช้สักก็เป็นสีออร์แกนิก มีความปลอดภัยสูง ผ่านมาตรฐานระดับ เอ็ม เอส ดี เอส ของต่างประเทศ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้เลยว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี และทางร้านเน้นเรื่องความสะอาดและปลอดภัย ของเราจะมีใบอนุญาตรับรองจากสาธารณสุขถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ถ้าสนใจที่จะใช้บริการของทางร้านนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ทางร้านมีบริการสักนอกสถานที่ให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ใครอยากได้ของดีการันตีด้วยรางวัลติดต่อผมได้ที่แฟนเพจสักคิ้วภูเก็ต Beauty Celeb Eyebrow